สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจากไทยทั่วโลกนะคะ มาอบไก่จ้าพ่อแม่พี่น้อง <coughs> ไก่จ้ะพี่น้องบ่อยู่ในนี้คือไก่จ้ะ พอได้กินไก่อบโดนแล้วอบไก่โดนแล้วก็เลยว่า พ่อใหญ่เพิ่นอยากกินเนาะ เลยสิอบสู่เพิ่นกินนี่แหละพี่น้องคืออันอบไก่ฝรั่งมันง่ายอย่างหนึ่งคือ แค่เอาใส่เตาอบหรือใส่หยังก็ได้ใครใส่ air fry ก็ได้ แล้วก็ บ่ต้องเฮ็ดหยังแล้วถ้าสุกอย่างเดียวก็กินได้จ้ะพี่น้องนี่ นี่ แล้วก็ข่อยก็สิเฮ็ดอันนี้ ผัดกะเพราหมูพี่น้อง ผัดกะเพราหมูสับนี่ เอาหมูออกไว้แต่เช้าเนาะมันละลายแล้วเอาแช่แข็งไว้นะพี่น้องเอาหมูซื้อมาแล้วก็แช่แข็งไว้แล้วก็ ออกไว้ว่าสิผัดกะเพราเนาะ เนี่ยสองกล่องจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเนาะว่า จะออกเป็นแนวใด จะออกเป็นรสชาติจังใด พี่น้องเอ้ย จักสิจังไดเป็นผู้ใหญ่ก็ได้วัน อยากกินอันมัสมั่นว่าซั่น สิมามัสมั่นจังใด เนี่ยแกแต่เครื่องเทศมัสมั่นก็มีอยู่เพิ่นว่าเครื่องเครื่องอันสำเร็จรูปแล้วนะเพิ่นว่า เกิดเธออบไก่สุกแล้วฉันก็สิฉีกเนื้อไก่แล้วก็สิไปตั้งกระทะหรือเอาอันนี้ใส่หรือเป็นแกงมัสมั่นว่าซั่น โอ้ย มนุษย์มาหน้า จักสิว่าจังใดนำ ไปพี่น้อง มาเบิ่งนำกัน มีเมื่อยใจ พี่น้องสิ่งแรกก็คือ ก่อนสิเอาไก่เนี่ยเข้าเตาอบก่อนเขาเอาเข้า air fry นะพี่น้องบ่ นี่คือไก่จ้ะ ใส่สีไปเลยไปเลยพี่น้องเขาก็ ตั้งเวลาไว้ตั้งความร้อนไว้แล้วก็อบว่าจากนาทีจากนาทีเนาะนี่แค่นี้เลยพี่น้อง สุกมากก็กินได้เนาะ นี่ ตั้งเวลาจ้ะ ตั้งความร้อนก่อน ตั้งความร้อน ตั้งความร้อนร้อยเก้าสิบจ้ะ เวลา สี่สิบนาที เอาสี่สิบนาทีเอาพี่น้อง แล้วก็เริ่มจะ สตาร์ทแล้วพี่น้องเนี่ย เริ่ม ต่อไปก็จะเฮ็ดอันผัดอันนี้เตานี่ก็จะเฮ็ดผัดอัน อันนั้นเอา ผัดกะเพราพี่น้อง เฮ็ดงานมืดมือโว้ย งานมือบ้านบ่มีมือแล้วพี่น้องเอ้ย ฟ้าฝนก็ตกดีดี พี่น้องเห็นบ่ ผัดให้หมูมันแห้งๆนะให้น้ำมันแห้งๆเนาะแล้วก็เอา ซีอิ๊วดำใส่น้อยนึง แล้วยามมันสุกก็เอาพริกป่นลงไป น้องเห็นบ่ปรุงเครื่องเฮาปรุงเครื่องแล้วก็เอาอัน พริกป่นอันหยังลงไปเนาะแต่พี่น้องว่าไปตาแซ่บบ่ เป็นตาแซ่บพี่น้อง ผัดกระเพราแห้งจ้า คันเฮาผัดเป็นน้ำเฮาก็ไปไว้กินโดนบ่ได้นะพี่น้อง เฮาเฮ็ดงานน่ะเนาะ สิมานั่งเฮ็ดซุมื้อก็บ่ได้เด้ เมื่อย จังซี่ล่ะชีวิตเมืองนอกพี่น้องเอ้ย สรรหาเฮ็ดเอาล่ะพี่น้องสรรหาเฮ็ดเอา บ่แม่นเฮ็ดนำอันอันนั้นอันนี้ดอก คิดเอาก็เฮ็ดเอาพี่น้อง มันสุกมันสุกแล้วอันนี้ สุกแล้วอันนี้สุกแล้วจ้ะ แล้วก็เอาใบกะเพราลงไป ใบกะเพราลงไปหอมๆก่อน ยำหลังก็ไปกินกับผักพี่น้องกินกับผักเนาะ กินกับผักเอา <coughs> นี่ก็ใส่ต้นหอม ใส่ต้นหอมเลยนะคะ ใส่ต้นหอมน้ำพี่น้อง คันว่าย่านบ่เผ็ดก็เอาบักพริกมาโรยเอา บักพริกหน่วยนะพี่น้องคันย่านบ่เผ็ดอะนะ บักพริกหน่วยมาโรยเอา ผัดกระเพราแห้งจ้าพี่น้อง อันนั้นก็อบไก่พ่อใหญ่น้ำ air fry มันสุกแล้วกว่าเตาอบพี่น้อง air fry นะ ประหยัดไฟพร้อม ซิมเบิ่งจักหน่อยก่อน แซ่บเลยพี่น้อง แซ่บจะแซ่บ ผัดกะเพราแห้งจ้า สำหรับคนที่มักซีดซาดพี่น้อง ใส่บักพริกลงไป นะใส่บักพริกลงไปอันนี้บ่ค่อยเผ็ดปานใดจ้ะพี่น้องบ่ค่อยเผ็ดปานใดพริกนี่นะ พี่น้องเห็นบ่ ผัดกระเพราแห้งจ้า กินกับผักอัน สลัดพี่น้องเอาไปห่อกับผักสลัดอะนะ เอาไปห่อกับผักสลัดย่างแซ่บเลย ถ้าอยากเผ็ดกะกินลูกโดด แต่อันนี้ก็ใส่พริกป่นพี่น้องใส่พริกป่นเอานะเขาบ่ได้ใส่กระเทียมเขาบ่ได้ตำกระเทียมนางใส่นะ เพียงแต่ว่าเขาใส่ใบกะเพรา ค่อยตำมันพริกไทยใส่เอาจ้ะ พริกไทย บ่ให้มันข้าวหมูเนาะบ่ให้หมูมันข้าว เนาะก็เลยว่าพาพี่น้องมาเบิง เฮ็ดเอาสรรหาเฮ็ดเอาดอกพี่น้องเพราะว่า เฮาอั่นอยู่นี่เนาะ คันเฮาผัดกะเพราแช่ๆน้ำๆเฮาก็ บ่ได้กินโดนนะพี่น้องเฮาบ่ได้กินโดน เฮาบ่ได้เก็บไว้กินโดน คันเฮาเฮ็ดจังซี่เฮาก็ได้กินเก็บไว้กินเป็นอาทิตย์พุ่นนะ เก็บไว้กินเป็นอาทิตย์ก็บ่บ่บ่เสียนะเพราะว่ามันบ่มีน้ำพี่น้องอันนี้พี่น้องบ่ได้กินเผ็ดก็พี่น้องเห็นบ่ อยากกินเผ็ดก็จังซี่แล้วซีดซาดจ้ะ บ่ได้อยากซีดอยากซาดก็ เฮ็ดเอา คือจังข่อยก็มักซีดซาดก็เฮ็ดจังซี่ ซีดซาดจ้า เดี๋ยวก็สิเอาไก่ออกมาก่อน ซิมอีกเทื่อนึง อืม แซ่บจ้ะพี่น้องแซ่บหลาย แต่บอกกล้าซิมลูกโดด <laughs> เดี๋ยวจะเอาไก่ออกมาพี่น้อง พี่น้องไก่สุกแล้วเนาะเราก็จะเอาไก่ออกมา พี่น้องเบิ้ง เบิ้งจ้าสุกแล้ว สุกแล้วจ้ะ ก็สิเอามานี่เนาะ มาแกะใส่ถ้วยใส่จานพาพ่อใหญ่กิน สิแล้วพี่น้องมันง่ายเราบ่ต้องไปเฮ็ดหยังหลายนะ เราบ่ต้องไปเฮ็ดหยังหลาย ค่อยกลับข้างมันได้เป็นจังซี่ น้องเบิ่งอีกข้างหนึ่งเนี่ยอีกข้างหนึ่งจ้ะ นี่อีกข้างหนึ่งเนาะ น้ำมันอยู่นี่ น้ำที่เฮาสิว่านี่ไก่เนาะ เดี๋ยวค่อย เก็บมัน เสร็จแล้วจ้าพี่น้องไก่ไก่ไก่ นี่แหละ สุกอย่างดีแล้วพี่น้องเอ๋ย โอ้ <laughs> เฮีย สาใจพี่น้องได้เบิ่งดีๆกับเฮียสา เฮียสาเฮียซาย เนื้อมันกำลังนุ่มเลยพี่น้อง เนื้อไก่กำลังนุ่มเลย พี่น้องเบิ่ง เขาก็จะมาจัดใส่จานเนาะ จัดใส่จานนะพ่อใหญ่ สิแหละพี่น้อง พี่น้องบนากินบ่จ้า นะ พี่น้องพ่อใหญ่เป็นเอาไปเลยเด้ อันนี้จะเป็นของข่อยได้ปะนี่ เอาไว้ไปเหตุการณ์เหตุงานนำเนาะนี่ มีปีกมีหยังเนาะ กินกระดูก ข้อยสิไปย่ำเลาะหมู่นี้ไว้ เอาไปกินจ้าพี่น้องเอาไปกินหม่องเฮ็ดงาน อันนี้หมดแล้ว <laughs> กระดูกอ่อน พี่น้องนี่กระดูกอ่อนไก่ กินก่อน คนเฮ็ดก็อยากกินคือกันเด้อ พาพี่น้องมาเบิ่งผัดกะเพราแห้งแล้วก็ พามาเบิ่งไก่นี่เนาะ พี่น้องเบิ่งน่องไก่ ตาแซ่บตาแซ่บ มันฮ้อนเด้พี่น้อง <laughs> มันฮ้อนจ้ะ เห็นเนาะชีวิตคนอยู่เมืองนอกพี่น้องเอ้ยจังซี่ล่ะ อยากกินหยังก็ต้องได้ แช่ตู้ไว้ บ่ได้กินของสดของเช้าคือจังเฮาบ้านเฮานะ กินของสดก็ได้พี่น้องกินของเฮ็ดเลยกันแต่เฮา เมื่อยสำหรับการที่เฮาเฮ็ดงานนะพี่น้องเนาะ เฮาเฮ็ดงานเราก็ต้องมานั่ง ตื่นแต่เช้าต้องมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำโอ้ยบ่แม่นเด้อโตผู้เดียวอย่าให้มันยากปานนั้น พ่อใหญ่เราก็สิกินของลาวเพิ่นสิกินอาหารฝรั่งอะนะ เพิ่นสิกินอาหารฝรั่งเพิ่นเอาเบิ่ง ข้อยบ่อยากให้ข้อยยากปานนั้น โอ้ย โอ้ยหยาดเหียเนาะสูเอ้ย นี่มันหยาดเหียเนาะ เฮ็ดหยังบ่เหียบ่แม่นข่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ฮ้อน พี่น้องเบิ่ง ไก่ย่างจ้ะ ข่อยสิกินหนังมาก่อนพี่น้องแต่แซ่บแซ่บ ขอกินหนังก่อนเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย เหลือนี่ก็สิห่อไปเฮ็ดงานพี่น้อง ห่อไปเฮ็ดงานได้หลายมืออยู่ได้สองมือไปได้เนี่ย อันไปสู่พี่ไม้เป็นกิน เดี๋ยวเป็นเฮ็ดกับข้าวเป็น แกงขี้หลอกแกงขี้เหล็กเนาะบ้านเฮา กินน้ำกัน อืมข่อยจะเป็นบ่สร้างเนาะพี่น้องเนาะหาก็เอา เฮ็ดหยังก็บ่สร้างเขาจักอย่างดอกพี่น้องเอ้ยอย่าซ่าเด้อ เป็นสไตล์ข่อยเนี่ยล่ะ